เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าบวชมานาน50 พรรษาแล้วยังอธิบายหัวใจของพุทธศาสนาว่าได้แก่ธรรมเพียงคำเดียวโดยแยกเป็นสี่ความหมายคือธรรมชาติกฎธรรมชาติหน้าที่ตามกฎธรรมชาติและผลจากหน้าที่นั้นอย่างนี้มันไม่ตรงกับความหมายที่แท้จริงเลยนี้มันเป็นอย่างไรครับ
เราอธิบาย ว่าธรรมคำเดียว เป็น ใจความทั้งหมด ของพระพุทธศาสนา ถ้าพูดให้ถูกก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าธรรมคำเดียว เป็นทั้งหมดของพระพุทธศาสนา แต่แม้สิ่งที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนามันก็ยังเรียกว่าธรรมคำนั่นอยู่นั่นแหละ เพราะเหตุว่าคำว่าธรรมคำเดียวเนี่ยมันหมายถึงทุกสิ่งทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไร ถ้าเขาเคยเรียนบาลีมาบ้างเขาก็จะรู้ได้เองว่าคำว่าธรรมคำเดียวในพุทธศาสนาหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไร ที่ว่าทุกสิ่งนั่น หมายถึงรูปธรรมนามธรรม หรือกิริยาอาการหรือผลที่อะไรก็ตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เรียกว่าธรรมทั้งนั้น บางพวกก็มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เรียกว่าสังคตธรรมบางพวกก็ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เรียกว่าอสังขตธรรม ก็ได้แก่พระนิพพานนั่นแหละ นี่จึงพูดได้ว่าตั้งแต่ขี้ฝุ่นอันละเอียดสักเม็ดหนึ่ง แล้วสูงขึ้นไปตามลำดับถึง ต้นไม้ต้นไม้วัตถุสิ่งของมนุษย์เทวดาอะไรก็ตามจนกระทั่งถึงพระนิพพาน เรียกได้โดยคำคำเดียวว่าธรรม ขอสรุปสั้นๆว่าตั้งแต่ขี้ฝุ่นเม็ดหนึ่งถึงพระนิพพานหมดนั้นไม่มีอะไรยกเว้นเรียกว่าธรรมคำเดียว นี่ภาษาบาลีมันเป็นอย่างนี้ เป็นวัตถุธรรมก็มีเป็นนามธรรมก็มีเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีเป็น อัพยากฤตก็มี เป็นสังขารก็มีเป็นวิสังขารก็มีมันมากมายเหลือเกิน นี่ขอให้ช่วยจำไว้ด้วยว่าธรรมคำเดียวหมายถึงทุกสิ่ง แต่เราแยกออกมาใช้กันตามปกติธรรมดาใน ชาวบ้านนี่เอาพระธรรมคำสอน เอาส่วนที่เป็นพระธรรมคำสอนมาเป็นธรรมเป็นพระธรรม หรือบางทีก็แยกเอาความถูกต้องความยุติธรรมมาเรียกว่าธรรมนั่นมันเป็นส่วนย่อย ที่แยกเอามาตามที่ต้องการจะพูด แต่คำนี้โดยตัวหนังสือ หรือทางอักษรศาสตร์และมันหมายถึงทุกสิ่ง ที่มาจะ ต้องการจะช่วยให้เข้าใจได้ง่ายๆจึงบอกว่าเราควรจะแบ่งเป็นสี่ความหมายหรือสี่ระดับเถิด เพื่อธรรมชาติก็เรียกว่าธรรม กฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรม หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรม ผลที่ออกมาจากหน้าที่นั่นก็เรียกว่าธรรม นี่ก็ไปเข้าใจซะด้วยว่าภาษาบาลีตัวหนังสือคำนี้มันเป็นอย่างนี้ มันกว้างถึงอย่างนี้ เรา รู้กันแต่ว่าพระธรรมคำสอนเรียกว่าธรรม หรือความไม่ทุจริตคดโกงเรียกว่าธรรมนั่นมันน้อยนะมันแคบมันเหลือน้อยมากนะ นั่นมันเป็นการบัญญัติ เฉพาะส่วนน้อยนะ ถ้าจะให้หมดกันแล้วก็ว่าธรรมชาติทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าธรรม กฎเกณฑ์ของธรรมชาติทั้งหมดทั้งสิ้นก็เรียกว่าธรรม หน้าที่ที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติ ก็เรียกว่าธรรม นั่นจึงพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าใครปฏิบัติหน้าที่ของตนตามแต่จะเป็นอะไร ก็เรียกว่าเขาประพฤติธรรม นั่นอย่าประพฤติธรรมอะไรให้มันยุ่งยากมากมายไป นักเลยทำหน้าที่ของมนุษย์ ตามที่ตนจะทำได้ให้ดีที่สุดนั่นเรียกว่าประพฤติธรรม ประพฤติแล้วมันจะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นนี่คือประพฤติธรรม เขาเป็นสุขพอใจยินดีอยู่ในการประพฤติธรรม ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อหาสิ่งสนุกสนานอร่อยอร่อยทางกามารมณ์ที่ไหนจึงจะเป็นสุข อย่างนั้นมันสุขหลอกสุขกอสะกด ไม่ใช่ขอสะกด ไอ้สุขจริงมันอยู่ที่ความยินดีพอใจในการที่ได้ประพฤติธรรมคือทำหน้าที่ นั้นใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำไปเถอะหน้าที่ผู้ชายก็ทำหน้าที่ผู้ชายหน้าที่ผู้หญิงก็ทำหน้าที่ผู้หญิงหน้าที่ลูกก็ทำหน้าที่ลูกหน้าที่พ่อแม่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ ให้ดีที่สุด ไม่ที่สุดแต่หน้าที่คนใช้ หน้าที่กวาดถนนล้างท่อถนนแจวเรือจ้างถีบสามล้อ ก็ทำให้ดีที่สุดก็เรียกว่าประพฤติธรรม ตามที่ตนจะทำได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนและประโยชน์แก่ผู้อื่น ท่านเขาจะได้ เงินได้ปัจจัยมาเลี้ยงชีวิต และการงานของเขาก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เช่นคนล้างท่อถนนเขาก็ได้ปัจจัยเลี้ยงชีวิตของเขา แล้วความสะอาดของถนนก็เป็นประโยชน์แก่คนอื่นทุกคนนี่เรียกขึ้นชื่อว่าธรรม แล้วถ้าใครไปประพฤติปฏิบัติข้าวมันก็จะมีประโยชน์ทั้งแก่ตนและคนอื่น ประพฤติธรรมอย่างนี้บริสุทธิ์มาก ไม่เจือด้วยกิเลสไม่เจือด้วย ความหลอกลวงไม่ต้องมีปัญหา เรื่อง ทะเลาะวิวาทแย่งชิงหลอกคดโกงทุจริต แล้วก็ทำได้ในที่ทั่วไปทำได้ทุกคนมีเกียรติเสมอกันทุกคน มีสติปัญญามากก็ทำหน้าที่สูงขึ้นไป มีสติปัญญาน้อยก็ทำหน้าที่ต่ำลงมาแต่ทำด้วยความเข้าใจถูกต้องเต็มกำลังเต็มสติปัญญาเรียกว่าประพฤติธรรมเสมอกันหมด ให้ชาวนา ที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำนาก็ทำนาสิ พอลงมือไถนาก็ยินดีว่าได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ในฐานะเป็นชาวนาก็อิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็ไถนาไปแล้วก็ขุดนาไป ใส่ปุ๋ยไปทำหน้าที่เลี้ยงดูต้นข้าวไป ก็จะเป็นสุข ตลอดเวลา ไม่ต้องระบุว่าต้องขายข้าวได้เงินมาแล้วจึงจะเป็นสุข คนโบราณเขาได้ทำนา ให้ข้าวมันออกแล้วก็เป็นเขาพอใจเป็นสุขตลอดเวลา ข้าวออกรวงแล้วไม่รู้ไม่ชี้พวกแม่บ้านไปจัดการไปขายอะไรก็ทำใจ ฉันพอใจเลยเป็นสุขนับตั้งแต่ไถนาขุดนา ไถน้ำข้าวนารักษาต้นข้าว ทำทุกอย่างให้มันต้นข้าวมันเจริญที่สุดเขาก็พอใจเป็นสุขซะแล้ว ส่วนจะเอาข้าวไปขายเอาเงินมานี่ไม่ได้สนใจอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเกินไป ที่จะไปกินไปเล่นไปหัวไปอร่อยอร่อยด้วยเงินนั่นน่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเกินไป นี่พ่อบ้านที่เป็นสัตบุรุษในพุทธศาสนาแล้วเขาเป็นชาวนา เขาก็หาความสุขได้แม้จากการไถนาจากการขุดนาจากการเลี้ยงดูพื้นที่นา ให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโต เนี่ยธรรมะคือหน้าที่ เมื่อเขาทำหน้าที่เขาประพฤติธรรมะ แล้วผลของหน้าที่ไม่ไปไหนเสียเราจะ เจตนาหรือไม่เจตนามันก็ออกมา เราจะกินหรือจะไม่กินจะใช้หรือจะไม่ใช้มันก็ไม่มีความหมายอะไรนักมันออกมาตามกฎของธรรมชาติ ก็เป็นธรรมเหมือนกันธรรมในความหมายว่า ธรรมชาติหรือเป็นไปตามธรรมชาติ สนใจแต่ประพฤติธรรมดีกว่า แล้วก็รู้ในข้อนี้ให้มาก ส่วนเรื่องธรรมชาตินั่นก็รู้ตามสมควรไม่ต้องมากไม่ต้องทั้งหมด ในเรื่องกฎของธรรมชาติก็รู้ตามที่เราควรจะรู้ แต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้วท่านทราบหมดในที่ส่วนที่ควรทราบ นั่นขอให้รู้ซะด้วยว่าไอ้สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้นไม่มีอะไรนอกจากกฎของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติเท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านต้องรู้มากคือรู้หมดในส่วนที่ควรจะรู้ ส่วนเราลูกศิษย์นี่ไม่ต้องรู้มากถึงเท่านั้น รู้เท่าที่จะปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ได้ก็พอแล้วก็รู้ตามพระพุทธเจ้าด้วยไม่ใช่ค้นคว้าเองหรือตรัสรู้เอง นี่คำว่าธรรมมันเกี่ยวข้องกันอยู่กับมนุษย์ในลักษณะอย่างนี้ ให้รู้ว่าคำเดียวครอบหมดไม่ยกเว้นอะไรยิ่งกว่าครอบจักรวาลซะอีก คำว่าธรรมนี่มันไม่ใช่เพียงแต่ครอบจักรวาลมันครอบหมดแม้นอกจักรวาลคือทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือนะ จะมีโลกกี่โลกจะมีอะไรเท่าไรมันก็เป็นธรรมชาติทั้งนั้นแหละเลยเรียกว่าธรรม คำว่าธรรมมันมีความหมายอย่างนี้ ที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็คือธรรมที่เป็นเรื่องการดับทุกข์ ที่เรื่องความจริงเรื่องอริยสัจ พูดย่อๆก็มี4อย่างทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้าพูดละเอียดแล้วก็เป็นปฏิจจสมุปบาทมี11อาการ นั่นก็คือเรื่องอริยสัจเหมือนกันแหละ เดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดว่าเรื่องอริยสัจนั่นไม่ใช่เรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นไม่ใช่เรื่องอริยสัจ ที่จริงมันเป็นเรื่องเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันอธิบายย่อๆหรืออธิบายโดยละเอียด ที่มันเป็นหัวใจของเรื่องดับทุกข์ได้นี่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ก็ยังคงเรียกได้ว่าธรรม เข้าถึงธรรมรู้ธรรมเห็นแจ้งธรรมแล้วก็ดับทุกข์ได้ คำนี้มันจึงแปลกว่าหมายถึงทั้งหมดของพุทธศาสนาก็ได้ หมายถึงส่วนใดส่วนหนึ่งของพุทธศาสนาก็ได้หมายถึงหัวใจแท้ๆของพุทธศาสนาก็ได้ แล้วมากล่าวว่าคำว่าธรรมคำเดียวนะหมายถึงทั้งหมด ถ้าพูดว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็หมายถึงธรรมที่เป็น เรื่องดับทุกข์โดยเฉพาะ ที่เขากล่าวหาว่า อธิบายหัวใจของพุทธศาสนาว่าได้แก่ธรรมเพียงคำเดียว นี่ก็ยืนยันเหมือนกันนะ ว่าธรรมเพียงคำเดียวก็เป็นหัวใจของพุทธศาสนาได้ แต่ว่าธรรมคำเดียวนั่นแหละเป็นทั้งหมดของพุทธศาสนาก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นอีกเป็นทั้งหมดของที่ไม่ใช่พุทธศาสนา เป็นเรื่องของสิ่งทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นใน สากล นี่ก็เรียกว่าธรรม เพราะฉะนั้นการกล่าวว่าธรรม คือทุกสิ่ง ในพุทธศาสนาก็ถูกแล้ว ธรรมเป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็ถูกด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่เคยเรียนบาลี เขาไม่รู้ว่าคำว่าธรรมในภาษาบาลีนั้นมีความหมายอย่างไร เขาจึงเข้าใจไปอย่างนี้ เราก็ให้อภัยกับเขาก็แล้วกัน เอามีอะไรว่าต่อไปอีก